สวัสดีนะคะ ชื่อเมล่านะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ วันนี้มาทำ Diode Laser ค่ะ เป็นที่จักแร้และก็ขา ใส่เสื้อผ้าแต่งตัวบางทีก็ต้องโชว์ส่วนบน ส่วนล่างบ้างแบบใส่สั้นเสื้อแขนกุดอะไรแบบนี้คือมันไม่มีความมั่นใจเลยค่ะ เพราะว่าคือเมล่าเป็นคนที่ถอนขนบ่อยแล้วก็โกนด้วย ก็เลยทำให้มีพวกหนังไก่เป็นตุ่มแล้วก็ขนคุดเนี่ยค่ะ อย่างวันนี้คือใส่เสื้อแบบสายเดี่ยวก็จริง แต่เราก็ต้องเอาหาเสื้ออะไรมาคลุมเพราะว่าเราไม่มีความมั่นใจก็เลยเลือกที่จะทำหัตถการนี้ค่ะ ระหว่างทำคือไม่เจ็บเลยค่ะ คือก่อนหน้านี้เมล่าก็เคยมีเลเซอร์มาบ้าง แต่ว่ารู้สึกว่ามันร้อนอะทุกคน แล้วเมล่าเป็นคนผิวบางทำให้มันทั้งแสบแล้วก็ทั้งแดง แต่ว่าเลเซอร์ตัวที่ทำวันนี้นะคะ รู้สึกมันสบายมากเลยทุกคน มันทั้งเย็นมันทั้งชิล ตอนนี้รู้สึกว่ามีความมั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ กล้าที่จะใส่แบบสายเดี่ยวตัวเดียว หรือว่าใส่กางเกงขาสั้นโชว์ขาโชว์แขน เลือกไม่ผิดเลยค่ะที่มาเลเซอร์ในครั้งนี้